นี่ก็ได้แค่นี้แหละครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดบ้านครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านข้างน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ ครับ
ไปเป้า ถ่ายรูป ถ่ายรูป สักครู่ สักครู่
เออ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
บ้าน
จาน เจ๊มาถ่ายไอ้บ้าน
ครับเนาะ
ถ่ายรูปด้วย ให้บ้าน เดี๋ยวนะ
เอาเลยพ่อ
ได้ไหม
สองลูกแล้ว
ครับพี่น้อง เป็นประมาณนี้ครับ บ้านของเฮาครับ ฝนกะตก
ไป ไป ย่างก่อนเลย
ครับ เอาดูสวัสดี ไม่ไปเรียน
ฮัลโหล ชิกะบะ เลโด ชิกะบะ ไอ
ยังฝนเศร้าตอนไหน ตอนนั้นนี่กำกับสร้าง
รันนิ่ง